ณ เมืองพาราณสี ปกครองโดยท้าวสามน และพระมเหสีมีนามว่านางมณฑา พระองค์มีพระธิดาทั้งหมดเจ็ดพระองค์ จึงมีความประสงค์อยากให้ธิดาทั้งเจ็ดเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อเลือกคู่ครอง โดยหวังว่าพระโอรสทั้งเจ็ดจะมาเป็นกำลังสำคัญในการปกครองบ้านเมือง
อ้าวมาเจ้าชายผู้ใดประสงค์อยากอภิเษกกับธิดาแห่งเมืองพาราณสี ให้มาเจอกันที่หน้าประตูวังวันพรุ่งนี้
พวกเจ้าเองก็โตเป็นสาวกันแล้วนะ มะลิวัลย์ จันทา สารภี ยี่สุน เกศเมือง เรืองยศ รจนา เหล่าองค์ชายมาเมื่อใด ให้เลือกคนที่ถูกตาต้องใจได้เลยล่ะ หล่อเหลามากกว่าพ่อยิ่งดีเลย
แหมเสด็จพ่อก็ลูกกับน้องๆยังไม่คิดจะถูกใจใครหรอกเพคะ อยู่อย่างนี้ก็สุขดี มีทั้งท่านพ่อท่านแม่ ว่าแต่เจ้าชายมาหรือยังเพคะ
มีโปรโมชั่นดีๆ ความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาปล่อย ปล่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ ไม่ได้มาอ่อย อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อย บอกเลยนะจุดจุดๆนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย พูดเลยอย่าหยอดนะคะ
และแล้ววันงานก็มาถึง เหล่าชายหนุ่มรูปงามจากต่างเมืองพากันเดินทางมาที่หน้าวัง
องค์ชายเสด็จ
อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักฝากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนัก แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย
หวัดดีหวัดดี อั๊วชื่อหยางเฟิงอี้ อยู่เมืองไกลหมื่นลี้ ชื่อเมืองเฉินเจิ้น อั๊วมาแดนไกลเพื่อหาคู่ครองที่จริงใจ
หวัดดีจ้านายจ๋า กระผมชื่อ อับจนแฮ่ อับปรี เฮ้ย อับดุล เฮ้ย ถูกแล้ว ผมมาจากเมืองเกลาลา
หวัดดีครับ ผมชื่อคำหล้า มาตามหาคำแพง อยู่เมืองนี้พอสิมีบ่ฮักแท้ที่อ้ายใฝ่ฝัน
บองชูร์ ผมชื่อว่าเลโอ มาจากฝรั่งเศส ตามหารักแท้ฮาฟู
หวัดดีครับ ผมชื่อออง มาไม่ไกลจากเมืองอันใกล้ปอยเปตนั่นไง ฝากแม่นางรับใจผมไว้พิจารณาด้วยนะครับ
ดีครับผม ผมชื่อฮาโรย มาจากเมืองวัตรุงน้องสาวสนใจ ไปดูหนังตะรุงกับบีไหม
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปนำพี่บ่ละน้อง
พี่ๆของลูกเขาก็เลือกกันไปหมดแล้ว เหตุใดรจนาลูกพ่อ จึงยังไม่เลือกล่ะ
ท่านพ่อ ลูกยังไม่รู้สึกถูกใจใครเลยเพคะ
ชายหนุ่มรูปงามที่พ่อหามาให้เจ้า ก็ยังไม่ถูกใจใครเลยหรือ สมัยก่อนเนี่ยนะ แม่ของเจ้าเห็นหน้าตาหล่อๆของพ่อเพียงครั้งเดียว ก็ตกหลุมรักเข้าเต็มๆเลยล่ะ จริงไหมจ๊ะ น้องมนทา แหม ท่านพี่ก็พูดเกินไป ขณะนั้นเจ้าเงาะก็เดินทางมาถึงงานพิธี โดยรจนามองเห็นเจ้าเงาะครั้งแรก ก็รู้สึกตกหลุมรัก ภายใต้รูปที่ซ่อนอยู่ภายในเลยทันที
เออเออ เออ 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 อย่างยำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากดันแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาชะเอ่ยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย
เหตุใดเจ้าจึงเลือกเงาะป่าหน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้ ข้าขอสั่งให้เจ้าออกไป อยู่ในป่ากับเจ้าเงาะนั่นซะ หลังจากที่นางรจนากับเจ้าเงาะโดนเนรเทศให้ไปอยู่นอกวัง รจนาโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ยังดีที่เจ้าเงาะคอยอยู่ข้างๆ เพื่อปลอบประโลมอยู่เสมอ
น้องรู้นะเพคะ ท่านพี่มีรูปทองซ่อนอยู่ใต้รูปเงาะนี้ อย่ามาหลอกน้องให้ยากเลย
เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ พี่หลอกเจ้าไม่ได้จริงๆ น้องรจนาอย่าโกรธพี่เลยนะ ที่พี่ต้องสวมรูปเงาะนี่ก็เพื่อจะได้มองหาคู่ที่มองข้ามรูปร่างหน้าตา และคนคนนั้นก็คือน้องรจนายังไงล่ะจ๊ะ
แหม ท่านพี่ก็ช่างปากหวานจังเลยนะเพคะ เวลาอยู่กับหญิงอื่น ท่านพี่ปากหวานแบบนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกจ้ะ ใจพี่ก็มีแต่น้องเท่านั้นแหละ
ทำใจของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ จังหวะเราพบ จังหวะสบตา อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉัน
เสด็จพี่เพคะ ในเมื่อเสด็จพี่ทั้งรูปงาม ผิวสีทองขาวออร่าเรืองแสงแสบตา หน้าตาหล่อเหลา จนวินเมธาวินยังต้องชิดซ้าย สูงจนดิวจิรวัฒน์ยังต้องชิดขวา เหตุใดจึงต้องใส่รูปเงาะนี้อีกล่ะเพคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ว่ามันดึกมากแล้ว เราไปนอนกันนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ
ก็ได้เพคะท่านพี่ ไม่อยากบอกน้อง น้องก็จะไม่ถามแล้ว
ฝั่งท้าวสามนที่เนรเทศนางรจนามาอยู่กับเจ้าเงาะที่กระท่อม ก็คิดแค้นเจ้าเงาะตลอดมา จึงคิดหาวิธีกำจัดเจ้าเงาะออกจากนางรจนา ตัดมาที่วัง หลังจากที่ไล่นางรจนาไป ท้าวสามนยังคิดโกรธแค้นในใจเรื่อยมา จึงออกคำสั่งให้เขยทั้งหกไปหาปลามาให้ได้หนึ่งร้อยตัว ถ้าหาไม่ได้จะโดนประหาร
เสด็จพี่ทรงอ่านไลน์เสด็จพ่อแล้วใช่ไหมเพคะ
แล้วอ่านแล้วน้องรจนาไม่ต้องเป็นห่วงพี่จะหาปลามาถวายเสด็จพ่อให้ได้เลย
พระสังมีมนต์เรียกปลาในคราวเดียวหลายตัว จึงได้ทำการร่ายมนต์
โอมเพียงโอมเพียงปลาจงตายว่ายหมดบ่อแล้วขึ้นมาให้จับซะดีๆ
ฝ่ายหกเขยก็ออกหาปลาพร้อมเหล่าบริวาร
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตกามันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนา
แต่หาปลาไม่ได้เลย จนเดินมาเห็นพระสังที่หาปลาได้มากมาย ก็คิดว่าเป็นเทวดา จึงพากันเข้าไปกราบไหว้
โอ้นี่นี่มีปลาเต็มเลย
อ้าวนี่พวกเจ้าจะขโมยปลาของข้าหรือ อุปกรณ์พร้อมมือเลยนะ
Oh no Oh no I don't believe หรอก แต่ถ้าท่านยินดีขายหรือให้ฟรีข้าก็ไม่ปฏิเสธนะ
เจ้านี่พูดอะไรไปเรื่อย คือว่าท่านเทวดาท้าวสามนพ่อตาของข้าได้ส่งให้พวกอั๊วหาปลาไปแข่งกับเจ้าเงาะ
ชะใช่แล้วจ้ะ พวกข้าต้อนแหตั้งแต่เมื่อเช้า ยังไม่ได้สักตัวเลยจ้ะ
ข้าเห็นว่าเทวดาเลี้ยงปลาไว้มากมาย งั้นพวกเราจะขอปลาคนละตัวได้ไหม
ฮึฮึถ้ากล้าขอเราเราก็กล้าให้ แต่ของแบบนี้ให้ฟรีไม่ได้หรอก ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะ พวกเจ้าจะกล้าไหมล่ะ
มันคืออะไร พวกข้าจะมาหาให้ท่าน
ข้าให้ท่านได้หมด แต่เมียข้าให้ไม่ได้หรอก
ถ้างั้นขอปลายจมูกของพวกเจ้าได้ไหม ถ้าตกลงก็เอาปลาไปเลย
โอเค สูเอาปลายโนสของพวกเราไปได้เลย ดีกว่าต้องโดนประหาร เดสมอลเฮ
สรุปว่าพวกเจ้าตกลงนะ งั้นข้าก็ขอตัดจมูกของพวกเจ้าเลยแล้วกัน
โอ้ย
หลังจากที่พระสังได้เฉือนจมูกเขยทั้งหกไปคนละนิดแล้ว พร้อมกับให้ปลาไปคนละสองตัว พระสังก็นำรูปเงาะมาใส่ตามเดิม ตัดมาที่วัง รจนากับเจ้าเงาะได้มาถึงก่อนแล้ว
นี่คือปลาของสามีลูก พวกเราไม่ได้มีบ่าวใช้คอยช่วย ก็คงหากันมาได้เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเพียงเท่านั้นแหละเพคะ ไม่ได้เหมือนเขยทั้งหกของพี่ๆ คงหากันมาได้คนละสิบยี่สิบเล่มเกวียน
ฮึ เจ้าเงาะมันยังหามาได้มากมายขนาดนี้แล้ว แล้วลูกเขยของข้าล่ะ หามาได้คนละกี่แสนตัว
เอ่อ หนึ่งสองตัวพระเจ้าค่ะ
ฮะ สองตัว อะไรกัน พวกเจ้าแต่ละคนมีปัญญาหาได้แค่สองตัวนี่นะ แล้วจมูกถูกอะไรมา
อาชะอาชะ พวกอั๊วโดนกิ่งไม้กันก็เท่านั้นเอง ในที่ระหว่างหาปลา
นี่รจนา มีอะไรให้ขำยะ ก็แค่มาก่อนกับหาปลาได้ก่อน ทำมาเป็น ใช่ ไม่ไว้หน้าพวกพี่เลยนะ
ที่พี่ไล่น้องเป็นเพราะน้องหาปลาได้มากกว่า หรือรับไม่ได้ที่สามีจมูกแหว่งกันแน่
ฮึ ต่อให้สามีข้าจะจมูกแหว่ง ก็ยังหน้าตาดีไม่มีเปลี่ยน ไม่เหมือนเจ้าที่เอาเจ้าเงาะอัปลักษณ์นั่นมาทำผัว
หยุดเสียที นี่หรือกิริยาของคนดีมีชาติตระกูล พวกเจ้าไปจำมาจากไหน แม่มิเคยสอนเลย ทุกวันนี้น้องเจ้าก็ลำบากแล้ว ยังจะซ้ำเติมเขาอีก รจนาเจ้ากลับกระท่อมไปเลยเถิด
เพคะ
แต่ท้าวสามนก็ยังไม่หายแค้นเจ้าเงาะ วันรุ่งขึ้นจึงสั่งให้เขยทั้งเจ็ดออกไปหาเนื้อมา หากผู้ใดหาไม่ได้จะต้องโดนประหาร จากนั้นเจ้าเงาะจึงออกไปหาเนื้อและถอดรูปเงาะซ่อนไว้ และเสกคาถาเรียกเนื้อสัตว์ต่างๆมา
โอเพียงโอเพียง วาจงตายควายจงล้ม มาอยู่ที่หน้าข้าพลัน บัดเดี๋ยวนี้เถิด
เหล่าหกเขยออกตามหาเนื้อกัน แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่มีเลย จนเดินมาเจอพระสัง
ไม่เจอเนื้อสัตว์เลยจ้า
นั่นสิ หายไปไหนกันหมด
อ้าว พวกเจ้าอีกแล้วเหรอ
ช้าก่อนจ้ะ พวกเราแค่มาหาเนื้อสัตว์เพียงเท่านั้นจ้ะ
ขอท่านโปรดเมตตาแบ่งเนื้อพวกเราด้วย
ได้สิ แต่ต้องแลกกับติ่งหูพวกเจ้าได้ไหมล่ะ
เขยทั้งหกตกลง พระสังจึงได้เฉือนหูของเขยทั้งหกไปทีละนิด
โอ้โหจ้า เจ็บจี๊ด
จากนั้นเขยทั้งหกได้ขนเนื้อสัตว์กลับวังเพื่อถวายให้แก่ท้าวสามน เป็นไงกันบ้างล่ะเขยของพ่อ หากันมาได้คนละกี่หมื่นตัว
เอ่อ ห้าตัวขอรับท่านพ่อ อิอิ
ส่วนของหม่อมฉันหาไม่ค่อยได้หรอกเพคะ ได้มาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าตัว เท่านั้นเอง ประสาคนไม่มีบ่าวใช้
อะอะไรนะ นี่พวกเจ้าหาได้น้อยกว่าเจ้าเงาะอีกหรือ น่าอับอายยิ่ง ข้าผิดหวังจริงๆ ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์กำลังเคร่งเครียดกับการตีป้อม อาร์ โอ วี อย่างหนักหน่วง พระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์เกิดเหตุศิลาอาสน์แข็งเป็นหิน จึงใช้แว่นแก้วส่องลงมายังโลกมนุษย์ เหตุใดแท่นศิลาอาสน์ของเราจึงแข็งเป็นหินเช่นนี้ล่ะ ตามปกติแล้วแท่นนี้นุ่มละมุนดุจปุยสำลี ต้องมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์เป็นแน่ แบบนี้ต้องใช้ แว่นตาวิเศษ เอ ดูเหมือนนางรจนานั่นกำลังมีความทุกข์จากการที่พระสังไม่ยอมถอดรูปเงาะออก ข้าจะทำเช่นไรดีล่ะ อ๋อ ท่านมาตุลี ท่านช่วยไปเตรียมไพร่พลไว้ ไปล้อมเมืองพาราณสีให้ข้าหน่อย เราจะไปท้าท้าวสามนมาตีบนเล่ เอ้ย ตรีคี ทีนี้ล่ะ พระสังจะได้ยอมเผยรูปทองเป็นแน่
รับทราบพ่ะย่ะค่ะ
หลังจากนั้นพระมาตุลีเทพก็เข้าล้อมเมือง ตีกลองร้องโห่เสียงดังให้ชาวเมืองตกใจกลัว จากนั้นพระมาตุลีเทพก็ได้เข้าไปท้าท้าวสามน
เจ้านายข้าต้องการตีคลีกับท่าน โดยมีบ้านเมืองเป็นเดิมพัน ท่านต้องการหรือไม่
ได้ คนอย่างข้าไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว ข้ามีตั้งหกเขย จะร่วมรบด้วย
เมื่อถึงเวลารบ
บอกนายของเจ้าได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า เขยทั้งหกแพ้ให้กับพระอินทร์อย่างราบคาบ เขยทั้งหกก็พ่ายแพ้เราแล้ว ยังเหลือเขยอีกหนึ่งคนมิใช่หรือ อยู่ไหนล่ะ จะแก้มือหรือไม่ หรือว่าจะยอมเสียบ้านเมืองให้แก่เรา
เสด็จพี่ น้องเห็นว่าควรให้โอกาสแก่เจ้าเงาะดู ที่จริงเขาอาจจะมีความสามารถ แต่ท่านพี่ไม่เคยให้โอกาสเขาได้แสดงเลย ดูจากที่พระองค์ให้เขาหาเนื้อปลาเนื้อสัตว์สิเพคะ
ได้ได้ ข้าจะลองดู จะส่งเจ้าเงาะบ้าใบ้มาสู้กับท่าน ได้ ข้าจะรอ หลังจากตบปากรับคำกับพระอินทร์ ท้าวสามนกับนางมณฑาจึงเดินทางไปที่กระท่อมปลายนา เพื่อขอให้เจ้าเงาะช่วยประลองตีคีกับพระอินทร์
เสด็จแม่
ลูกสาวแม่ โถ เป็นอย่างไรบ้าง ตาซูบผอมไปเยอะเลยหนา หน้าตาเจ้าก็หมองเศร้า ทั้งยังต้องปลูกผักทำนาประทังชีวิต น่าสงสารเหลือเกินลูกแม่
ลูกคิดถึงเสด็จแม่เหลือเกิน
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที
แม่มาที่นี่ก็เพราะคิดถึงเจ้ามาก อีกทั้งแม่อยากจะขอกำลังจากเจ้าเงาะช่วยตีคลี เพราะเขยทั้งหกนั้นต่างพ่ายแพ้อย่างราบคาบไปแล้ว
ได้เพคะ ลูกจะขอพี่เงาะให้นะเพคะ เสด็จพี่เพคะ ช่วยเสด็จพ่อทำศึกครั้งนี้ได้ไหมเพคะ
ก็ได้ก็ได้ แต่ขอพี่แต่งตัวให้หล่อหล่อเหมือนกษัตริย์องค์อื่นก่อนได้ไหม
พี่เงาะตกลงเพคะ แต่มีข้อแม้ว่า ขอแต่งตัวหล่อๆ เหมือนณเดชน์นะเพคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง อยากได้แบบใดแม่จะจัดให้เจ้าได้หมด อย่าได้กังวล
ท้าวสามนได้จัดหาตามที่เจ้าเงาะบอก และจะนำมาให้ด้วยตนเอง แต่พระสังก็ยังไม่พอใจ พระอินทร์จึงได้จัดหาให้ด้วยตนเอง พระสังรู้เช่นนั้นก็ดีใจใหญ่เลย จึงถอดรูปเงาะออก
พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
ท่านเป็นผู้ใดกัน เทวดางั้นรึ
แหม ท่านแม่ก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหนหรอกเพคะ นี่เป็นสามีลูกเอง
ฮะ ว่าไงนะ นี่เจ้ามีสามีสองคนงั้นรึ
ไม่ใช่เพคะ คนเนี้ย คนเดียวกันกับพี่ง้อน่ะเพคะ
หุ่นก็ดี หน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดู ผิวพรรณก็อ่อนเยาว์ดังหนุ่มอายุสิบห้า ขาวละมุนเปล่งปลั่งดังท้องนภา ท่านพี่ดูสิเพคะ ลูกเขยเรารูปงามกว่าใครอื่นจริงๆ
ฮ่าฮ่า อ้ายบ่อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง เจ้าใช่เจ้าเงาะคนเดียวกันกับที่ข้ารู้จักแน่รึ
ใช่ เฮ้ย ใช่ใช่ขอรับ
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องไปสู้กับพระอินทร์นะเพคะ
ณ สนามรบ พระอินทร์ได้อ่อนข้อให้กับพระสัง จนพระสังคว้าชัยมาสำเร็จ ได้รับคำชื่นชมจากชาวเมืองอย่างเหลือล้น พ่อขอโทษจริงๆ ที่มองตัวเจ้าผิดไป ซ้ำยังคิดจะฆ่าเจ้าอีก พ่อนี่แย่จริงๆ เลย
ไม่เป็นไรเลยขอรับ แค่ตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ และน้องรจนาได้เห็นความดีในตัวของผมแล้ว ก็หวังว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดๆเลยขอรับ
จากนั้นเขยทั้งหกรวมถึงพี่ๆของรจนาได้พากันมาขอโทษที่มองเจ้าเงาะและรจนาผิดไป
พวกพี่ต้องขอโทษเจ้าด้วยที่ว่าร้ายเจ้า อีกทั้งยังซ้ำเติม ใครจะรู้ว่าเจ้าตาถึงได้เพียงนี้ พวกพี่ๆต้องขอโทษเจ้าด้วยนะรจนา
ขอโทษนะรจนา
ใช่ใช่
พี่ก็ขอโทษ
เอาล่ะเอาล่ะ คราวนี้เรื่องทุกอย่างก็ได้จบแล้ว เรามากอดกันดีกว่า มามา
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินใครที่รูปลักษณ์ ดั่งสุภาษิตที่ว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าตัดสินใครที่หน้าตา แต่จงตัดสินเขาจากการกระทำ จบบริบูรณ์
ดูแลคนที่ห่วงใย ถึงฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ